ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมพี่ต้น
ปั่นขึ้นมาใหม่เนี่ย
เน่าไหมพี่
เน่าแล้ว
มันคือหอย
มันคือหอย
มันคือหอยเชอรี่ลูกหอย
อืม
เน่านะ
นะ
นี่ไง
เออเป็นน้ำนม
เป็นน้ำนมแล้วเนี่ย
เนี่ยไอตัวกินข้าวเวลา
เนี่ย
ใช่
หวานข้าวไม่ได้เม็ดได้เนื้อเนี่ยมันนี่แน่
เนี่ย
มันกินอ่ะเออมัน
มันนี่แหละเหรอ
อ๋อนั้นมีห่างด้วย
เนี่ย
ใช่
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
เนี่ยชุดใหม่เนี่ยมันลอยขึ้นมาบานเลยเมื่อเช้าเดินไปดูตรงนู้น เดินไปฟานดูแล้วดินเดินเดินนิ่มลื่น
ปกติมันลอยออกมา
เนี่ยนะ
ลื่นสบายเลยอ่ะ
ไม่ไม่ เนี่ย
อ๋อยิ่งปั่นยิ่งขึ้นอีดีด
ไอ้แกแต่แต่ปกติหอยเชอรี่ลูกมันก็ไม่ลอยขนาดนี้นะ
ใช่ อันนี้ลูกมันเยอะ
เออเนี่ยลูกมันเยอะ
หน้าเนี้ยลูกเนี้ยหน้านี้หอยเยอะ
ลูกเยอะมากเลยอะ
เนี่ย ชุดใหม่
เออเน่าหมดเลยไหม
อันนั้นชุดเก่าอยู่ข้างคนาหมดเลยน่ะ ชุดเก่าอยู่ข้างคนานั่นน่ะเนี่ยที่ลอยมันเนี่ยมันเนี่ยมีหอยมีข้าวกระปนเนี่ย เนี่ยเนี่ย
นี่เน่าติดนิ้วมือเลย
เนี่ย
เออ
นอเนอมันไม่มีหมดแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
เออเออแจ๋วแจ๋ว อ่ะอ่ะ
เนี่ยสิบวันแล้วเนี่ย
อันนี้หมักได้สิบวันแล้วนะ
สิบวันแล้ว
หมักเทนเดอร์ได้สิบวันแล้ว
เนี่ยปล่อยน้ำออกแล้วจะพรุ่งนี้จะย่ำ
นั่นละเดี๋ยวมันจะขึ้นอีก เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแบบเนี้ย
เนี่ยเก็บเก็บมากลางๆกันแล้วเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
เม็ดเม็ดเม็ดบวมๆดิ
ไม่มีเนี่ยเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยแตกแล้วเนี่ย เนี่ย
เออเว้ย
เนี่ยเนี่ย เดินเก็บที่กลางๆมานี่ดีดหาง
เออเออ
เออ
เออเน่าอย่างนี้เน่าใช่ไหมพี่ต้น
เน่าเลยเมาเหม็นด้วย
<laughs>
เหม็นติดมือ
พี่ต้นพี่ต้นเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะปกติพี่ต้นก็หมักฟางมาเยอะแล้วที่หมักเทนเดอร์มีความเปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยหมักอ่ะเมื่อก่อนอะไรที่เปลี่ยนจากที่หมักเมื่อก่อนมั่ง
มันเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่สังเกตดูนะ
ที่ได้อ่ะ
น้ำเลยขั้นแรกน้ำ น้ำที่แรกมันจะเป็นสีแดงๆเป็นน้ำสนิมดูของน้าหนูหนูแปลงของน้าหนูแปลงนู้นเขาไม่ได้หมักกันจะเป็นอย่างนั้นเลย
เออใช่น้ำเป็น
แปลงนู้น
น้ำเป็นเป็นเป็นฝ้าคราบสนิม
ใช่มันจะเป็นแบบแดงๆเลยนะ เดี๋ยวเวลาเราหว่านข้าวไปเนี่ย พอเป็นแดงๆก็หว่านข้าวถ้าน้ำตกแอ่งอ่ะมันจะจับหน่อข้าวแล้วข้าวจะไม่ค่อยขึ้นแล้ว อันนี้น้ำมันเปลี่ยนสีเลยขั้นแรก
อืม
น้ำใสเลยอะ
แล้วพอดิน พออาการที่สองดิน ดินฟักขึ้นมาเนี่ย มันยุ่ย มันไม่มันไม่เป็นก้อนฟักมาเหมือนเหมือนพอติดมือมันเหมือนเป็นขี้เลนแหละ
เนี่ยนะ
ใช่
เออ พอได้ได้ทั้งข้าวดีแล้วก็เรื่องดิน
ใช่แล้วข้าวดีเนี่ยนี่นี่เนี่ยรอบสองที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยอันใหม่เนี่ยรอบสอง อย่างเงี้ย เพราะรอบแรกอ่ะมันไปข้างคะนามันติดมาเลยนี่ปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยนี่ข้าวดีดหางเนี่ย
อ่ะดีดหาง
เนี่ยไม่มีเนื้อแหละ
ไม่มีเนื้อแล้วเหลือแต่แกบแล้ว
เนี่ย ใช่เนี่ยมีหน่อยหน่อยเดียวเนี่ย
เป็นน้ำนม
เนี่ยดีดหางเนี่ยเนี่ย
<laughs>
มันลอยขึ้นมาใหม่
เออ
พอย่ำไปวันนั้นย่ำไปสองรอบ แต่ไม่ได้ย่ำแบบเต็มที่อย่างเนี่ย
อ่า
เห็นน้ำนมหมดแล้ว แล้วรอบสอง ขนาดน้ำเยอะเนี่ยถ้าน้ำน้อยกว่านี้สงสัยจะ น่าจะดีกว่านี้
ใช่นี่ขนาดฝนลงอยู่เรื่อยนะ
<laughs> ใช่